อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเรื่องให้ฟังนะสมัยที่เราเรียนเลขเนี่ยเรามีสิบนิ้วใช่ไหมเราไม่ใช่เอเลี่ยนเราเป็นคนมีสิบนิ้วเราก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่า แต่ส่วนตรรกศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องค่าความจริงค่าความจริงมีกี่ค่าครับ
อ่าค่าความจริงสอง
ถูกก็คือจริงกับไม่จริงหรือเรียกว่าจริงกับเท็จใช่ป่ะจริงกับเท็จนะฮะ น้องจำได้ไหมเราเคยคุยกันว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเข้าใจสิ่งที่เรียกว่า binary ก็คือศูนย์กับหนึ่ง อ่าใช่ป่ะอ่าเราเราเคยคุยว่าอย่างนั้นเพราะนั้นวิชาตรรกศาสตร์กับวิชาคอมพิวเตอร์ในเชิงคณิตศาสตร์อ่ะใกล้กันมากเลยอ่า เป็นวิชาที่ใกล้กันมากเลย แล้ว มันเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เริ่มเรียนสิ่งที่นอกเหนือจากนิ้วมือเรา <laughs> คือที่ผ่านมาเราเรียนบนเลขฐานสิบเสมอใช่ป่ะเรียน ศูนย์ถึงเก้านะศูนย์ถึงสิบเสมอนะฮะ แต่พอเป็นเรื่องของตรรกศาสตร์แล้วเนี่ยมันจะเหลือแค่ศูนย์กับหนึ่งก็คือจริงกับไม่จริง นะจริงกับไม่จริง ดังนั้นแล้วตัวเนื้อของวิชาตรรกศาสตร์อ่ะจริงๆแล้วว่ามันง่ายกว่า ง่ายกว่า สมัยก่อนที่เราเรียนบวกลบเลขอีกเออ ตัวเนื้อมันนะจริงๆแล้วมันง่ายกว่านะครับ เพียงแต่ว่าน้องๆที่เรียนตรรกศาสตร์ครั้งแรกอ่ะน้องจะรู้สึกว่าแบบฮะ งง เพราะน้องไม่ไม่เคยคิดในลักษณะของค่าความจริง ของการจริงหรือเท็จโอเคไหม นะฮะ เพราะนั้น ใจเย็นๆมันไม่ได้ยากเลยตรรกศาสตร์คือหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่ง่ายนะครับ จำได้ไหมพี่บอกว่าเรื่องที่ง่ายที่สุดคือเรื่องเซต นะฮะ ง่ายถัดจากเซตก็อยู่แถวๆตรรกศาสตร์เนี่ยแหละครับโอเคป่ะเออ เป็นเรื่องที่ง่ายแล้วใช้ประโยชน์ได้เยอะด้วยนะอีกหน่อยถ้าเกิดน้องเรียนพวกคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยก็ใช้ตรรกศาสตร์ด้วยนะครับมันเป็นพื้นฐานของหลายๆสิ่ง เพราะว่าคณิตศาสตร์อย่างที่พี่เคยพูดให้ฟังคือ เอ่อมันคือวิชาที่คนทั่วโลกเรียนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนยุโรปคนอเมริกาอะไรเงี้ยนะเรียนเหมือนกันนะครับดังนั้นเวลาที่เราคุยอะไรที่เป็นภาษาคณิตศาสตร์นะครับ ทุกคนจะเข้าใจเหมือนกัน อืม โอเคไหม เพราะนั้นสนุกสนานนะครับไม่ยากเลยเพียงแต่ว่าแรกๆอาจจะงงนิดนึงลองนึกเสมอว่ามันคือค่าความจริงมันคือเรากำลังจะเรียนเข้าไปอยู่ในโลกของสิ่งที่เรียกว่าจริง กับเท็จนะอาจจะแทนจริงเป็นหนึ่งเท็จเป็นศูนย์อะไรเงี้ยนะครับ จริงกับเท็จ อืม เพราะนั้นพอพูดถึงจริงกับเท็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีศัพท์คำแรกเลยเรียกว่าประพจน์เรียนถึงยัง เรียนถึงประพจน์ยัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะอ่าประพจน์ก็คือประโยคที่มีค่าความจริงโอเคไหม ถ้าถ้าพี่เปรียบเทียบประพจน์มันก็เหมือนกับเอ่ออะไรดีอ่ะ อาจจะคล้ายกับสมการได้ไหมอืม สมการก็คือประโยคที่มีเครื่องหมายเท่ากับใช่ป่ะ ประโยคที่มีเครื่องหมายเท่ากับนะฮะ ซึ่งถ้ามันมีตัวแปรเราก็สามารถคำนวณหาตัวแปรได้นะครับ ประพจน์ก็คือประโยคที่มีค่าความจริงดังนั้นประโยคนั้นน่ะมันเป็นได้แค่สองอย่างเท่านั้นก็คือ จริงกับ เท็จ นะง่ายไหม เห็นไหมฮะ
อ่าได้
เออเนี่ยนะอ่าพี่พี่ปูพื้นฐานประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวให้ให้น้องไปเรียนต่อนะครับอืม ไม่ยากหรอกง่ายมาก